ด้วย report ของ World Gold ครับที่มีการเปิดเผยออกมาในหลายเดือนย้อนไปนะครับก็พบว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเขายังคงมีการเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมนะครับประกอบกับมีรายงานจาก World Gold เหมือนกันว่ากองทุน อี ที เอฟ นะครับก็ยังมีการเข้าซื้อทองคำหรือสะสมทองคำเพิ่ม
Goldman Sachs ที่มียกคาดการณ์ของปีหน้าขึ้นไปเป็น สี่พันเก้าร้อย นะคะ ปีหน้ามีโอกาสซื้อในขนาดระดับ เจ็ดสิบ ตันอีกไหมคะ
ก็มองว่ายังยังมีโอกาสนะครับคุณกีตาร์ครับ
ถ้าเกิด Panic Sell นี่จุดที่น่าจะเป็นแนวรับที่ลึกที่สุดของทองคำเนี่ยจะอยู่ตรงไหนคะคุณวรุตคะ
สามพันแปดร้อยสามสิบ ถ้าไม่หลุด
ค่ะ
สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แต่ถ้าหลุดแนวต้านสำคัญที่เคย breakout ขึ้นไปวนกลับลงมา ก็จะกลายเป็นแนวรับสำคัญ และก็ฐานของราคาทองคำก็คือโลของเดือนสิงหาคม สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นฐานของราคาที่กองทุน อี ที เอฟ แล้วก็ธนาคารกลางต่างๆที่เข้าซื้อเพิ่มในช่วงเดือนสิงหาคม อาจจะต้องหวั่นไหว
ค่ะ
หรืออาจจะต้องกลัวแล้วครับ
ทีนี้คือถ้าเข้าไปเจาะดูของ Goldman Sachs ที่มียกคาดการณ์ของปีหน้าขึ้นไปเป็น สี่พันเก้าร้อย นะคะ เขาก็ดูมีมองบวกว่าธนาคารกลางก็จะซื้อทองอีกนะคะ ปีนี้ก็จะซื้อ หกสิบเจ็ดสิบ นะคะ ปีหน้าก็จะยังซื้อต่อนะคะ คุณวรุตมองยังไงบ้างคะ ทองคำในมุมของธนาคารกลางนะคะ เห็นเขาซื้อมาต่อเนื่องกัน สาม ปีแล้วเนี่ย ปีหน้ามีโอกาสซื้อในขนาดระดับ เจ็ดสิบ ตันอีกไหมคะ
ครับ ก็มองว่ายังยังมีโอกาสนะครับคุณกีตาร์ครับเออไม่ทราบเดี๋ยวผมแชร์กราฟไปไม่ทราบเห็นกราฟไหมอ่าหรือเห็นสไลด์ไหมครับอ่าโอเค อันนี้นะครับเป็นรายงานของตัว
โอเคขึ้นเรียบร้อย
World Gold Council นะครับเพิ่งออก report มาเลย อันนี้เป็นเปิดจากหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็ report ตัวนี้เนี่ยเพิ่งรายงานออกมาในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการเข้าซื้อทองคำของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเขาเองก็ยังมีการเข้าเก็บหรือสะสมในส่วนของตัวทองคำนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงสะท้อนให้เห็นนะครับว่า บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยยังเป็นผู้ทยอยเข้าซื้อ แล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าเดิมๆนะครับในการเข้ามาเก็บหรือเข้ามาในการสะสมทองคำครับ ภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังคงมองว่าตัวราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสขยับแล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นครับ ถ้าเราไปอ่านตัว report ย้อนหลังไปนะครับ ก็พบว่าคนที่ซื้อเจ้าเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นคาซัคสถานนะครับเอ่อเดือนเดือน เอ่อสิงหาคมเนี่ยเขาซื้อเพิ่ม แปด ตันนะครับ แล้วก็เอ่อจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยถือครองทองคำเอ่ออยู่แล้วนะครับ ก็เอ่อประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ด ตัน จากต้นปีจนถึงณปัจจุบันซื้อมาแล้ว สามสิบสอง ตันนะครับ
ค่ะ
เอ่อบัลแกเรียซื้อเพิ่ม สอง ตันนะครับ จากต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็มีการถือครองทองคำอยู่ที่ระดับ สี่สิบสาม ตันนะครับ ตุรกี จีน เอ่อ อุซเบกิสถาน แล้วก็เช็กนะครับ ก็ยังมีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ เอ่อ ทางนี้เนี่ยโดยรวมๆนะครับ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมีการซื้อทองคำไป สิบห้า ตันนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อด้วย report ของ World Gold ครับที่มีการเปิดเผยออกมาในหลายเดือนย้อนไปนะครับ ก็พบว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเขายังคงมีการเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมนะครับ ประกอบกับมีรายงานจาก World Gold เหมือนกัน ว่ากองทุน อี ที เอฟ นะครับก็ยังมีการเข้าซื้อทองคำหรือสะสมทองคำเพิ่มในเดือนสิงหาคมครับ ปัจจัยดังกล่าวหรือข้อมูลดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนมีการมองนะครับว่าราคาทองคำที่เขาเคลื่อนไหวในเดือนสิงหาคมมันอยู่ที่ระดับราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจำกันได้เนี่ยทองคำในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงของการพักฐานนะครับ โลเนี่ยอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ระดับสูงสุดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ หลังจากนั้นราคาเนี่ย breakout high ของเอ่อ high ของเดือนเมษาก็คือระดับสูงสุดของอ่าขออนุญาตเปิดกราฟให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำนะครับ ก็จะได้เห็นภาพของตัวราคาทองคำอย่างชัดเจนนะครับ ราคาทองคำเนี่ยที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพของตัวราคาทองคำในเดือนสิงหาคมที่ที่แจ้งไปนะครับว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยราคาทองคำมีกรอบด้านล่าง สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ขยับขึ้นไปเนี่ยไฮเนี่ยอยู่แถวๆระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ในช่วงของทองคำพักฐานไม่ผ่านระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองกันจริงๆจากรายงานของตัว World Gold นะครับที่บอกว่าโอ้หลายประเทศรวมทั้งจีนเนี่ยซื้อทอง เพิ่มขึ้นอีกสิบห้าตันเนี่ยเราก็จะรู้ต้นทุนแล้วนะครับว่าต้นทุนของเขาเนี่ย สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่เกินนี้นะครับแต่หลังจากนั้นครับถ้าเรามาดูกราฟกันจริงๆเราพบว่าพอราคาทองคำเขา breakout หรือผ่านเดือนสิงหาคมไปนะครับเป็นเดือนกันยาและก็เดือนตุลาคมราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้นได้ค่อนข้างดีครับดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าต้นทุนของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเขาซื้อทองเอาไว้ในระดับถูกและก็ต่ำมากนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
อี ที เอฟ ที่มีการเข้าถือครองหรือสะสมทองคำเพิ่มมานะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็มีต้นทุนในการถือครองทองคำที่อยู่ในระดับต่ำมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พอที่จะอนุมานหรือคาดการณ์ได้นะครับว่าต้นทุนที่มันต่ำกว่าระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเขามีแกปหรือมีช่วงให้ความปลอดภัยสำหรับตัวราคาทองคำมองเป็นตัวเลขกลมๆครับคุณกีตาร์
ค่ะ อืม
สามพันห้าร้อย ไปที่ สี่พัน มีแกปเกือบห้าร้อย
อืม
เหรียญเลยนะครับที่เป็นแกปประกันความเสี่ยงเอาไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำลงในระดับ สองร้อย สามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มองเลยครับว่า อี ที เอฟ ไม่สะเทือนบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆที่ถือครองทองคำเอาไว้ไม่สะเทือนนะครับเขาอยากจะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำเพราะว่าต้นทุนที่เขาถือครองเอาไว้เนี่ยมันถูกมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าต้นทุนของ
ค่ะ
อี ที เอฟ ที่มีการซื้อทองคำเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่บรรดาเหล่าธนาคารกลางที่ถือครองทองคำเอาไว้ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เรามองว่าถ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมองราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อในปีหน้าเนี่ยแรงขายในตัวตลาดทองคำเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเยอะนะครับประกอบกับปัจจัยพื้นฐานที่ยังคง support ในส่วนของตัวราคาอยู่นะครับก็น่าจะทำให้ตัวราคาเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อครับ ดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูกราฟครับคุณกีตาร์
ค่ะ
วาย แอล จี ก็ตีกราฟหรือตีกรอบ Channel ของตัวราคาทองคำว่าการพักฐานของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยใน scenario ต่างๆเนี่ยราคาจะพักฐานหรือจะอ่อนตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้เราก็ซูมกราฟให้ดูนะครับจะได้เห็นกันชัดๆครับ ทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าการพักฐานชุดแรกนะครับของตัวราคาทองคำอาจจะอยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาจำกัดเรามองว่าเป็นแรงขายทำกำไรระยะสั้นเท่านั้นครับแนวรับที่เราประเมินหรือโซนเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนที่เสี่ยงได้สูงนะครับก็คือกรอบสีแดง สามพันเก้าร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยประเมินเอาไว้นะครับว่าราคา น่าจะยังไม่ได้ตอบรับกับสถานการณ์ government shutdown ที่คลี่คลายนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า สามเก้าสองหก เนี่ย government shutdown จะยังคงดำเนินต่อไป เป็นเพียงแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาเท่านั้นนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะลงลึกมากนัก แล้วก็ถ้าราคายืนหรือทรงตัวอยู่อยู่เหนือกรอบ channel ที่เป็นสีแดงตรงนี้ได้นะครับ ราคาน่าจะวิ่งขึ้นต่อ เป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้น น่าจะขึ้นไปชน สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ สามพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามเนี่ย โซน สามพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ กรอบสีแดง กรอบสีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน มันวิ่งชนกันที่ สามพัน อ่า โทษครับ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกรอบด้านบนของทิศทาง sideway up ในระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวครับ ดังนั้นเนี่ยแนวต้านในโซนระดับดังกล่าวเนี่ยไม่แปลกนะครับ พอมีข่าวหรือมีปัจจัยอะไรเข้ามากระทบเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะขายทำกำไรสลับกลับลงมา พอเขามองว่าถ้าเกิดทรายหรือเกิดสัญญาณในการตกลงหรือการเจรจาเกี่ยวกับ government shutdown ได้นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาในตัวตลาดทองคำ ประกอบกับภาพของกองทุนระยะสั้นครับ เราเห็นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ Gotus นะครับ ทยอยลดการถือครองทองคำลงครับ เช้าวันนี้ก็คือวันที่ เจ็ด นะครับ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยลดการถือครองทองคำลงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ตันนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยกองทุน อี ที เอฟ ก็มองว่าภาพของตัวราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยเขาใกล้กรอบหรือ Channel ที่เป็นกรอบด้านบนของทิศทาง Sideway Up ค่อนข้างมากแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยกองทุน อี ที เอฟ หรือกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น เอส พี ดี อาร์ ที่เขาเล่นกรอบที่เป็นกรอบสีเขียวอ่อนเนี่ยก็จะเลือกที่จะทยอยแบ่งขายออกมาเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องตามดูครับว่าถ้าราคายังคงทรงตัวหรือยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูง เอส พี ดี แล้วก็ยังไม่ผ่าน สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออน เอส พีดี
ค่ะ
อาร์ เนี่ยจะพยายามขายหรือลดการถือครองออกมาหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าราคาเกิดพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมานะครับ แล้ว ระยะเวลาผ่านไปครับ ราคาทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูง เหมือนกับรอบที่ผ่านมารอบนี้นะครับ ก็จะทำให้แกปหรือกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยก็อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ต่อเหนือระดับ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นได้ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาที่ราคาทองคำทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับ จะทำให้โอกาสที่ราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นครับ เราก็มองว่าภาพของราคาทองคำที่เป็นการพักฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นภาพที่ดีสำหรับตัวทองคำในระยะกลางระยะยาว ถ้าไม่ใช่การลงแบบ panic sell หรือเป็นการทิ้งตัวลงนะครับ เราก็มองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงครับ
ถ้าเกิด Panic Sell นี่จุดที่น่าจะเป็นแนวรับที่ลึกที่สุดของทองคำเนี่ยจะอยู่ตรงไหนคะคุณวรุตคะ
ครับ ผมมองว่าจะอยู่กรอบด้านล่างของระยะกลางนะครับ สามพันแปดร้อยสามสิบ
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวัดจากยอด <coughs> ในโซนระดับตีซะตัวเลขกลมๆ สี่พัน เหรียญนะครับ พักฐานหรือปรับฐานลงมา
ค่ะ
ก็อาจจะลงมาได้ประมาณประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ถือว่าเป็นการพักฐานปกติ
ค่ะ
แล้วก็ราคาเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดกรอบ channel ของโมเมนตัมหรือทิศทางระยะยาวของระยะกลาง ของตัวราคาทองคำนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเรามาดูภาพโมเมนตัมของตัวราคาทองคำที่เป็นภาพของระยะยาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกราฟอีกตัวหนึ่งที่เราตีเอาไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโมเมนตัมของตัวราคาทองคำ ย้อนหลังไปนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพของตัวราคาทองคำเนี่ยในช่วงปี สองพัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมีการพักฐานหรือเป็นการทรงตัวไซด์เวย์นะครับ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอช่วง ปี สองพันยี่สิบสี่ และปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทองคำก็ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ เราใช้วิธีการตีกรอบหรือตี channel ของตัวราคาทองคำ เหมือนกันเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าภาพของการพักฐานของตัวราคาทองคำถ้าเกิดการพักฐานจากภาพดังกล่าวเนี่ยก็จะลงมาแถวๆระดับ สามพันแปด ร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ตรงนี้เนี่ยเรามองพฤติกรรมดังกล่าวของตัวราคาทองคำน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ที่โซน สี่พัน ถึงระดับ สามพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คล้ายๆภาพของการพักฐานช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนสิงหาคมครับ เอ่อ เราใช้ปัจจัยทางด้านเทคนิคก็อาจจะใช้ไฟโบนันซีวัดนะครับ เป็นภาพของการ ขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำแต่ละรอบนะครับ ก็จะเห็นว่ารอบของตัวราคาทองคำที่จะขยับหรือปรับตัวขึ้นรอบนี้เนี่ย ถ้าวัดคร่าวๆเนี่ยจากกรอบไฟโบนันซีเนี่ยที่ สามจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ก็จะอยู่แถวๆระดับ สี่พัน กับ สี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วก็ประเมินคล้ายๆกันครับ ก็ถ้าภาพของตัวราคาทองคำเกิดการพักฐานหรือทรงตัวไม่หลุด สามพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพของตัวราคาทองคำในรอบถัดไปเนี่ยก็มองนะครับว่าราคาทองคำเป้าหมายถัดไปเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆระดับ เอ่อ สามพัน สี่ร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกับ สามจุดหกหนึ่งแปด เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองนะครับว่า ภาพของตัวราคาทองคำในระดับดังกล่าวเนี่ยก็ถ้าวัดจาก Fibonacci เนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมของการเคลื่อนไหวของราคาในลักษณะคล้ายๆกันนะครับกับรอบของเดือนเมษาถึงเดือนสิงหาคมนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่า
อืม
สามพันแปดร้อยสามสิบ ถ้าไม่หลุดหน้าเนี่ยก็น่าจะได้เห็น
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย อ่า สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ถ้าหลุดในส่วนของแนวรับระดับดังกล่าวลงมานะครับก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับภาพของทองคำเนี่ยอาจจะเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาชนกรอบ channel ใหญ่นะครับก็คือ สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่เขา breakout ขึ้นไปเราเรียกจังหวะดังกล่าวว่าจังหวะ pullback นะครับแนวต้านสำคัญที่เคย breakout ขึ้นไปวนกลับลงมาก็จะกลายเป็นแนวรับสำคัญแล้วก็ฐานของราคาทองคำก็คือโรของเดือนสิงหาคม สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นฐานของราคาที่กองทุน อี ที เอฟ แล้วก็ธนาคารกลางต่างๆที่เข้าซื้อเพิ่มในช่วงเดือนสิงหาคมอาจจะต้องหวั่นไหวหรืออาจจะต้องกลัวแล้วครับดังนั้นเนี่ยแนวรับดังกล่าวเนี่ยเอ่อหรือแนวรับทางด้านสถิติดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกับ
ค่ะ
Fibonacci ค่อนข้างสอดคล้องกับตัว Channel ต่างๆที่เรามีการตีนะครับก็อาจจะทำให้วานิชธนกิจขนาดใหญ่เนี่ยเขามองเป้าหมายของตัวราคาทองคำเนี่ยในลักษณะคล้ายๆกันเพราะว่าการใช้ปัจจัยทางด้านเทคนิคในการตีกรอบ Channel ในการใช้ Fibonacci วัดหรือในการตีเอ่อ Trend Line เนี่ยก็น่าจะมีการวัดคล้ายๆกันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามองจากปัจจัยทางด้านเทคนิคแล้วนะครับเราก็ยังมองว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่จะกลับเข้ามาขับเคลื่อนตัวราคาทองคำก็น่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยจับจังหวะการซื้อขายทองคำได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับ การปรับพอร์ตหรือการปรับสถานะการลงทุนในช่วงสั้นนะครับก็น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขสถานการณ์ หรือว่าวางแผนการลงทุนได้ได้ดีมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรามาดูกรอบหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะสั้นนะครับแล้วราคาเกิดหลุด สามพัน เราอาจจะวางแผนการลงทุนแบบนี้ครับคุณกีตาร์ สามพันเก้าร้อยสิบหก
ค่ะ
ถ้ามีทองอยู่แล้วเราอาจจะไม่ซื้อเพิ่มแต่ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมากรอบสีเขียวเข้ม สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็กรอบสีเขียวอ่อน เอ่อ สามพันแปดร้อยหกสิบสาม สามพันแปดร้อยสามสิบ
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็อาจจะทยอยเก็บเป็นชุดๆไปนะครับ แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็อาจจะ stop loss หรือตัดขาดทุน แล้วก็ไปรอดูแถวๆระดับ
อืม
สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวของทองคำเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ขึ้นมา ห้าร้อย เหรียญจากฐานของราคาเนี่ย แล้วจะลงร้อยกว่าเหรียญเนี่ยก็ถือว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวก็ไม่น่าตกใจอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือทองฝั่งของ spot นะคะ ส่วนคือถ้าเป็น futures ล่ะคะคุณวรุตคะ คือตรง เอ่อ ราคาที่ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย เอ่อ position ที่เราจะเล่นเนี่ยนะคะ ฝั่ง long ยังได้เปรียบไหม หรือว่าเราต้องพิจารณาเตรียมตัวฝั่ง short บ้างแล้วอะคะคุณวรุต
ครับ เอ่อ ถ้าในฝั่งของ future นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมองว่าภาพของทองคำในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ อาจจะเป็นแรงขายทำกำไรในระยะสั้นนะครับ ถ้าจะ short หรือจะเสี่ยงขายเนี่ยอาจจะเสี่ยงขายเล่นสั้น ก็คือเมื่อราคาขึ้นไปชนกรอบ channel แนวต้านด้านบนนะครับ แต่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเขา breakout หรือผ่านกรอบแนวต้านระดับดังกล่าวขึ้นไปได้เนี่ย เราอาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภาพของตัวทองคำปีที่ผ่านมาเนี่ยทำ all time high หลายสิบครั้งนะครับ แล้วปีนี้เนี่ยทำ
ค่ะ
all time high อีกน่าจะประมาณ สามสิบ ครั้ง ผมก็มองว่าการเล่น short ในฝั่ง future เนี่ยก็ยังเผชิญกับความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าภาพของทองคำเนี่ยอาจจะเป็นการพักฐานในช่วงสั้น หรือเป็นแรงขายทำกำไรระยะสั้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคนที่จะ short ในฝั่ง future เนี่ยอาจจะต้องรีบเข้ารีบออก ได้กำไรสิบเหรียญยี่สิบเหรียญเนี่ยก็ต้องรีบเก็บกำไรแล้วก็รีบปิดสถานะออกไปนะครับ คนที่เล่นในฝั่ง future และเขามีมุมมองหรือมีมุมมองในลักษณะของความคิดในลักษณะดังกล่าวครับคุณกีตาร์พอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเนี่ยจะทำให้มีแรงซื้อในฝั่งของ future เพิ่มมากขึ้นนะครับในทางตรงกันข้ามเวลาราคาทองคำเขา all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เนี่ยเวลาคนที่ short future เอาไว้เนี่ยเขาจะต้องรีบ stop loss หรือตัดขาดทุนตามแผนการลงทุนนะครับก็จะยิ่งทำให้มีแรงซื้อดันราคาทองคำในฝั่ง future เนี่ยจน spread หรือส่วนต่างของ
อืม
future กับตัว Gold Spot เนี่ยมันมี spread หรือมี basis ที่มันกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้เวลาทองคำ ไม่ได้ all time high นะครับก็เลยอาจจะทำให้เอาเอาโทษครับเวลาทองคำ all time high มากๆเนี่ยก็เลยทำให้ราคาในฝั่ง future เนี่ยไม่ได้ถูกซื้อดันขึ้นไปเพราะว่าไม่ค่อยมีใคร
ค่ะ
short ในฝั่ง future ครับประกอบกับรายงานของ World Gold ที่ อี ที เอฟ ก็ซื้อธนาคารกลางต่างๆก็ซื้อนะครับก็เลยทำให้ปัจจัยพื้นฐานในการขายทองคำเนี่ยณช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยที่อาจจะกดดันทองคำลงไปได้ลึกมากนักแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองนะครับว่าถ้าแรงขายอยู่ในระดับสูงหรือ เราเห็นกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็น อี ที เอฟ ขนาดใหญ่ แล้วรายงาน position ในระดับรายวันเนี่ยขายติดต่อกันหลายวันทำการแล้วไม่ซื้อเลยนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้นักลงทุนในฝั่ง future เนี่ยกล้า short แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมีข่าวหรือมีปัจจัยอะไรเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของทองคำยังเป็นบวกนะครับ การถือสถานะขายในฝั่ง future ก็จะเผชิญกับความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงมากครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ